ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้แกนสิพามาแกงหน่อไม้สดเด้อค่ะ อ่า ขั้นตอนแรกแกนก็เอาเอ่อหน่อไม้สดของเราไปคั่วเนาะค่ะเนาะ อ่า การการที่ว่าเราคั่วเนาะ ถ้าว่าเอาไปต้มหน่อไม้มันสิบ่หวานเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นเป็นจืด มันสิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ สูตรของอีสานแท้ๆต้องเอาหน่อไม้สดไปคั่วนะคะ อ่าคั่วแล้วให้ให้น้ำเขาของเขาออกเองเนาะค่ะเนาะ น้ำของเขาออกเองนะคะ อ่าเราก็เราก็คั่วจนแบบว่าให้หน่อไม้ถ้าหน่อไม้เอ่อเขาเริ่มสิสุกก็สิออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเด้อ อ่า ถ้าว่าคั่วแบบนี้เนาะค่ะเนาะมันสิเฮ็ดให้หน่อไม้อ่า เวลาเราแกง แกงหน่อไม้เราสิได้ออกแบบว่ากลิ่นหอมหน่อไม้เนาะค่ะเนาะที่เราเอาหน่อไม้เราไปคั่วเนาะค่ะ เอาหน่อไม้ไปคั่วไปดาดกระทะเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้เดี๋ยวคั่ว อ่า ได้ที่มาเบิ่งตอนที่ว่าได้ที่เนาะค่ะเนาะ อ่าพอคั่วได้ที่แล้วก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ อ่า แกงสิเอา อ่า อันนี้เป็น เป็นน้ำยานางเนาะค่ะเนาะ น้ำยานาง ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อซดน้ำ อ่า การที่เราคั่วหน่อไม้สดนะคะ แล้วก็เอามาแกงเนาะ อ่า มันสิเฮ็ดให้แกงของเราน่ะหอม หอมกลิ่นหน่อไม้นะคะ แล้วก็หน่อไม้ของเราก็สิบ่จืดเนาะค่ะเนาะก็สิออกขมๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ่า แกงก็ใส่พริกแกงเนาะค่ะเนาะพริกแกงแล้วก็พริกแกงก็มีพริกแห้งแล้วก็กระชายแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะเนาะแล้วก็แกงนี่ใส่ลูกโดดไปเลยเด้อค่ะแล้วก็มะเขือพวงเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ อ่าปลาร้าสับเด้อค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่หลายๆมันแฮ่งนัวเนาะค่ะเนาะ ผงนัวเด้อค่ะ ผงปรุงรสเนาะค่ะ น้ำปลาร้าเด้อค่ะ คนเนาะค่ะเนาะ ปล่อยเขาเดือดจักหน่อยเนาะค่ะแล้วก็จั่งมาซิมนะคะ โอ้แกนลืมใส่หมูค่ะ หมูหมูสามชั้นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เกลี่ยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พิเศษอยู่ที่ใส่หมูสามชั้นนะคะเนาะ มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะแกงเดือดได้ที่แล้วค่ะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะ อ่า แกงก็จะใส่ข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไป ใส่ให้เขาใส่ข้าวเบื่อให้แกง แกงหน่อไม้ของเราข้นน่ากินเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เริ่มสิเข้าฤดูฝนแล้วอ่าหน่อไม้เนาะค่ะหน่อพะหน่อไม้กำลังเริ่มออกนะคะหน่อไม้ป่าเนาะอันนี้แกนอ่าหักเอาอยู่ข้างบ้านเด้อค่ะ อ่าพ่อเลาปลูกไว้เนาะค่ะ ได้มาอยู่อั่นสี่หน่อนะคะ ได้แกงในหม้อหนึ่งพอดีค่ะ ปล่อยเขาเดือดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ น่ากินมากเลยค่ะร้อยลูกโดดนะคะ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะแกงกะสิใส่ อ่า ใบผักอีตู่เนาะค่ะใบใบแมงลักเนาะค่ะแล้วก็ผักขานะคะ หรือว่าผักชะอมเนาะค่ะเนาะ อ่าคนให้ผักเขาสลดก็ถือว่าใส่ได้แล้วเด้อค่ะ ซิมเนาะค่ะบัดทีนี้ อืม แซ่บยกโป้อีกแล้วค่ะ อ่า เป็นเมนูอาหารเย็นเนาะค่ะเนาะแลงนี้เลยค่ะ อ่า ลองเอาสูตรของแกนไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ อ่า แกนขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ อ่าคอยเข้ามา อ่า รับชมคลิปของแกนแล้วเข้ามาส่งกำลังใจให้แกนเนาะค่ะเนาะ แกนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ อ่า แกนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้กับแกงหน่อไม้อ่าร้อนๆฟดๆนี่เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ